ถ่ายภาพนะครับ กิจกรรมที่โรงครัวนะครับ พระอาจารย์พระครูใบฎีกาหนูเพียร สุสมาหิโตนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ไปจ่ายตลาดนะครับ ซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนะครับ พร้อมด้วยไวยาวัจกรของวัดนะครับ นี่สามเณรรูปหล่อนะครับ <laughs> น้ำหนักมากที่สุดในวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่
ผอมลงครับ
ผอมลงแล้วบ่นี่
ผอมขึ้นครับ
ผอม <laughs> ไม่รู้จะตอบยังไงนะครับ ผอมลงหรือผอมขึ้นนะครับ เด้อนะครับ ได้ยินแต่เสียงรถหกล้อดังวิบวิบนะครับ ก็เลยออกมาดูนะครับนี่ ไม่ทันตอนเอาลงแต่มาทันตอนจัดนะครับนี่ นะครับ เอาของดีทิ้งนะครับ เอาของเสียไว้นะครับนี่ <laughs> ขออนุญาตนะถ่ายภาพนะครับ อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ พระ 92 รูปนะครับ สามเณร 5 รูปนะครับ ส่วนแม่ชีนี่นับจำนวนไม่ได้นะครับ แม่ชีนี่นับจำนวนไม่ได้ เยอะเหลือเกินนะครับ นี่แม่ชีกับผักชีนะครับ ตอนซื้อคือบ่ซื้อเอาแต่ส่วนดีมาเหรอ โอ้ กะย้อนดอก ขอโทษขออภัยนะครับ ออกตัวแรงเป็นพิเศษนะครับ เลยผิดพลาดนะครับนี่ โยมเขาถวายมานะครับ นะครับ คัดออก 50% นะครับ เหลือไว้ 50% แต่ว่าใช้ได้นะครับ ผักชีนะครับ กึ่งชายนะครับ โอ้ มาถ่ายปีไหนก็เจอแต่หน้าเดิมๆ นะครับ มาถ่ายภาพนะครับ มีหน้าใหม่อยู่ <laughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยท้วงแรงเป็นพิเศษนะครับ ข้าวโพดนะครับ มะเขือยาวนะครับนี่ <laughs> มะเขือยาว โอ้ จะเป็นอีหยังตัวอีหยังเนี่ยเนาะนี่เนาะ นะครับ ผักกระเฉดนะครับนี่ ผักกระเฉดใส่แกงส้มนะครับ ช่างภาพนิ่งก็มี อันเวลาถ่ายภาพนิ่งเนี่ยมองกล้องให้หน่อยเด้อ นะครับ มองกล้องให้ด้วยนะครับนี่ สามเณรหนุ่มรูปหล่อนะครับนี่
เขาเล่นอ้วนอ้วนลง
นะครับ คัดส่วนดีไว้นะครับ ส่วนเสียเอาทิ้งนะครับนี่ เลือกบ่หน่วยน้อยหน่วยใหญ่บ่นี่ นะครับ นี่ไม่ใช่สามเณรนะครับ หน้าตาอาจจะเด็กไปนะครับ แต่ว่าเป็นพระแล้วนะครับนี่ <laughs> ยุงกัดข้างครับ <laughs> โอ้ย นะครับ กำลังทำงานนะครับ โอ้ ฝนตกด้วยนี่ ฝนตกดีเหลือเกินนะครับ ไม่รู้สถานที่อื่นฝนตกดีแบบนี้หรือเปล่านะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ แม่ชีแม่ขาวครูบาอาจารย์ และก็สามเณรนะครับ ช่วยกันจัดนะครับ ผลหมากรากไม้ เครื่องครัวต่างๆ นะครับ วันนี้พระอาจารย์พระครูใบฎีกาหนูเพียรนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ไปซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนะครับ ไปพร้อมกับไวยาวัจกรของวัดนะครับนี่ แผนกคัดนะครับ สามเณรรูปหล่อของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่
แม่ให้กำลังใจ
นะครับ คัดมะเขือเพื่อพระสงฆ์นะครับนี่ คัดแล้วคัดอีก คัดแล้วคัดอีกนะครับนี่ โอ้ย มันสิแล้วบ่เนาะมื้อนี้เนาะ เฮ้อ เปรียญธรรม 9 ประโยคนะครับ พระอาจารย์มหาวิเชียร วรคุโณนะครับ อาจารย์ใหญ่นะครับนี่ กำลังคัดผักนะครับ นะครับ เป็นหยังคือสั่งเอาแต่อันนี้เหี่ยวแท้ยะนี่ เฮ้อ โอ้ย มัน เหี่ยวเฉพาะผักนะครับ แซวกันแล้วนะครับนี่ นกเค้าแมวท้วงตากันแล้วนะครับ อาจารย์ท่านนะครับ จะเป็นคนละเอียดนะครับ คัดนะครับ คัดก่อนแล้วก็เก็บเข้าตู้แช่นะครับนี่ แม่ชี
ไปก็แม่ชีเขาเฒ่าบ่เฒ่า
ท้วงไปท้วงมามันจะเข้าตัวเองนะครับ เด้อ นี่มันมีตู้แช่นะครับ ประมาณ 15 วันไปครั้งนะครับ ครั้งละ 70,000 กว่าบาทนะครับ หลังจากคัดเลือกเรียบร้อยนะครับ เอาส่วนไม่ดีออกนะครับ เก็บแต่ส่วนที่มันดีแล้วก็เอามาใส่ตู้แช่ไว้นะครับ โอ้ย ได้เวลา ได้เวลาก็นำออกมาปรุงเป็นภัตตาหารนะครับนี่ อันนี้เห็ดหูหนูนะครับ อันแผนกเชือดปลาอยู่ข้างในก็มีเด้อ ไม่ใช่เชือดปลานะครับ ทำความสะอาดปลานะครับ ปลาตายแล้วก็เลยมานำเกล็ดนำไส้นำ ก่อนมันจะเสียนะครับ แล้วก็เก็บใส่ตู้ไว้นะครับ นะครับ สามเณรนี่หน้าตาดีทุกคนนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ 200 นะครับ ค่าชมนะครับ <laughs> โอ้ย คัดเนาะ บักเขือเนาะ 10 หน่วยมีหน่วยดีหน่วยหนึ่งบ่ล่ะนี่ หือ ไปถ่ายโลด ถ่ายเบิดทุกคนเด้อ บอกเพิ่นมองกล้องนำเด้อล่ะ ยามถ่าย ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ ความเป็นจริงนะครับ ญาติโยมที่มาจังหันจะได้ประมาณ 10% นะครับ นอกนั้นภัตตาหารก็เกิดจากโรงครัวนี้นะครับ ฝีมือแม่ชีแม่ขาววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ความอร่อยก็จะตามอายุนะครับ ยิ่งอายุมากยิ่งอร่อยมากนะครับ ยัง
พระอาจารย์เว้า พระอาจารย์มาที่โยมแม่ โยมแม่เฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บ มื้อนี้โยมแม่เฮ็ดกับข้าวมีแต่เค็มกับเค็ม คือขะน้อย
อันโดนไปสิหนักไปทางเค็มตั๊ว จักแม่นเป็นจังใดบุนี่
น้อยยอมรับแล้วว่าแม่นแล้ว
นะครับ โยมแม่นะครับ
มันบ่แม่น บ่ตีเพิ่น คือเจ้าของ
ลิ้นเฮามันบ่คือเก่า
เจ้าค่ะ
อาการรับรสเฮามันช้ากว่าเก่านะ
เจ้าค่ะ ปีกายนี่กินเผ็ดบ่ได้ ปีนี้รู้สึกว่าต้อมนี่ก็กินเผ็ดได้
นั่น
นั่นแหละ
เด้อนะครับ อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ นี่แม่ชีแม่ขาววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ดูแลคณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชีนะครับ อย่าถ่ายภาพนะครับ ให้พระเฉลิมชัยนะครับ หลวงพี่โตนะครับ เป็นช่างภาพนิ่งนะครับ ถ่ายภาพที่โรงครัวนี่นะครับ อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับนี่ ทำภัตตาหารถวายพระนะครับ เฉพาะพระนี่ 92 รูปนะครับ สามเณร 5 รูปนะครับ ส่วนแม่ชีแม่ขาวประมาณ 30 เกือบ 40 ชีวิตด้วยกันนะครับ ผักต่างๆ ที่ได้มาก็มาคัดสรรก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำเป็นภัตตาหารได้นะครับ อยู่ไกลๆ นู่นแผนกเลือกปลานะครับ ตัดกระดูกตัดเครื่องในออกก่อนนะครับนี่ เฮ็ดหยังล่ะนี่แม่
ค่ะ ผักบุ้งค่ะ
มื้อเช้านี่บ่ ค่ะ ภัตตาหารเช้านี้นะครับ ผักบุ้งนะครับนี่ ขาดจริงๆ นะครับ กว่าจะได้ถวายพระนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ เตรียมไว้แต่ตอนนี้นะครับ พอถึงตอนเช้าก็ทำถวายนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ทันนะครับ ปลาหยังล่ะนี่เหรอ
อันนี้ปลาจาระเม็ดค่ะ
ปลาจาระเม็ด ปลาจาระเม็ดเกล็ดน้อยๆ นะครับนี่
ตัวน้อยๆ ปลาน้ำจืดค่ะ
ปลาจาระเม็ดเกล็ดน้อยๆ แต่ความอร่อยมากนะครับ โอ้ มีจักตัวละนี่
อย่างละ 50 โลค่ะ
อย่างละ 50 โล เปลี่ยนจากปลาอิหยังกับปลา แต่กี้คือยังบ่ได้สั่งปลาแนวนี้ คือผู้ใหญ่บ้านคือ
แต่กี้ก็จะเป็น
ปลาอิหยังก็ปลาตะเพียนเนาะ
ปลานิล ปลาใน
ปลาจาระเม็ดนี่มาใหม่แม่นบ่นี่
ก็มีเป็น
นะครับ ปลาจาระเม็ดนี่มันตัวผอมนะครับ ตัวบางๆ เรียวๆ นะครับ แต่ถ้าปลานิลก็จะตัวอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ นะครับ ซื้อเอาแต่ปลาตายนะครับ ข้าวสุกปลาตายนะครับ ถวายพระนะครับ นะครับ หลังจากเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าโตแล้วก็มาเลี้ยงพระนะครับนี่ โอ้
ก็มาหามื้อนี้ก็มาเดินจงกรม
โอ้ เดินจังได้เตรียมงาน มื้ออื่นมีงานพิเศษเด้ มื้ออื่นนี่ เจริญพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ ที่อุโบสถการเปรียญนะครับ พระก็ออกกรรมหมดแล้วนะครับ ออกจากกรรมหลายรูปแล้วนะครับ เหลือไม่กี่รูปนะครับนี่ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ เอ้า มื้ออื่นสิมีคณะสงฆ์จากวัดอื่นมาร่วมวัดเฮาอยู่บ่นี่เหรอ นะครับ ไม่รู้จะ
มื้ออื่นสวดมนต์ยามบ่ายเนาะ
สวดมนต์ยามบ่ายติ บ่มีตินี่
ค่ะ
นะครับ สงสัยเป็นภัตตาหารเช้านี้นะครับนี่ นะครับ หลังจากทำความสะอาดนำไส้นำพุงออกมาแล้วก็เก็บใส่ตู้แช่ไว้นะครับ ได้เวลาก็ค่อยทยอยทยอยมาปรุงเป็นภัตตาหารถวายพระนะครับนี่
นี่การจะใส่ตอนออกพรรษาเลย
โอ้ย อย่าดนปานนั้นเถาะ มันสิ
ให้มันเก่าซะก่อน
เด้อนะครับ ช่วงนี้ก็เอาก้างเอาไส้มาทำเป็นภัตตาหารก่อนนะครับ พอนานไปค่อยเอาเนื้อออกมานะครับ ไปที่อื่นก่อนเด้อนะครับ <laughs> อยู่ตรงนี้นะครับ ที่โรงครัวนะครับ ก็จะได้ภัตตาหารถวายพระแต่ละวันแต่ละวันนะครับ ก็จะสละวนอยู่แบบนี้นะครับ แม่ขาวแม่ชี นี่แผนกขุมทรัพย์นะครับนี่ แผนกเก็บเนื้อนะครับนี่ ไม่รู้เนื้อหมูเนื้อปลาอยู่ตรงไหนบ้างนะครับนี่ เด้อนะครับ
ห้ากระสอบอยู่
ใส่นี่บ่
ลงไว้
ลงไว้เตียนะครับ อันนี้ตู้พวกของสดนะครับ ส่วนผักผลไม้นี่ไว้ตู้นี้นะครับนี่ อันนี้แผนกคัดสรรนะครับนี่ นะครับ <laughs> คัดของดีทิ้งนะครับ เอาของเสียไว้นะครับนี่ <laughs> ไปตลาดเจริญศรีนะครับ ญาติโยมถวายจตุปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารนะครับ พระอาจารย์พระครูใบฎีกาหนูเพียรนะครับ ก็ทำหน้าที่นะครับ รับปัจจัยจากพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ไปซื้อของนะครับ ไปกับไวยาวัจกรของวัดนะครับ ละตลาดเจริญศรีนะครับ ร้านยิ่งเจริญทรัพย์โยมเสกโยมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ร้านของแม่แพงนะครับ ทั้งไปซื้อแล้วก็โยมเขาก็ถวายมานะครับ บางครั้งของมันเยอะนะครับ ให้นำเอารถที่วัดบ้านเก่าบ่อนี่ไปรับมาเลยนะครับ เด้อนะครับ พระอาจารย์พระครูนะครับ ท่านก็จะให้แม่ขาวแม่ชีนะครับ ผู้ทำครัวจดรายการนะครับ ว่าจะซื้ออะไรบ้างนะครับ แล้วก็ไปซื้อนะครับ แต่มะเขือนี่ไม่แน่ใจว่าได้ซื้อหรือเปล่านะครับนี่ ถ่ายภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ สามเณรจอมขยันแห่งวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่นะครับ พาแม่ชีแม่ขาวทำวัตรตั้งแต่โน้นนะครับ ตี 3 ครึ่งนะครับ ไม่รู้ตื่นมากี่คนนะครับ <laughs> ได้ยินแต่เสียงนะครับ ครูบาอาจารย์ก็ไปทำวัตรที่วิหารนะครับ สามเณรนะครับ ทำวัตรนะครับ อา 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 ไปนะครับ ได้ยินแต่เสียง <laughs> นึกว่าลำโพงมันแตกนะครับ <laughs> โอ้ย นะครับ ไม่ท้วงกันดีกว่านะครับนี่ อาจารย์มหาวิเชียรวรคุโณนะครับ เปรียญธรรม 9 ประโยคนะครับนี่ มาเมื่อไหร่ก็เจอแต่ผักเหี่ยวๆ นะครับนี่
เขาจะค่อย
หรือไปเข้าตู้มันก็ซื่นขึ้นมาเองบ่เหรอ
มันก็ โอ้ รักษาไว้โดนนี่นะ
รักษาไว้โดนอยู่ติ โอ้ยเนาะ ถ้าสิมาฮอดพี่เนาะ เด้อนะครับ บางอย่างโยมก็ถวายมานะครับ บางอย่างก็ซื้อมานะครับ นี่นะครับนี่ ถวายผักชีมานะครับ นะครับ ทิ้งสามส่วนนะครับ <laughs> ได้สองส่วนนะครับนี่ แต่ว่ามันมีคุณค่านะครับ ปลูกยามนี่ก็สิยากอยู่เนาะ ผักชีเนาะ มันต้องยามออกพรรษาแล้วเนาะ มันจั่งปลูก มันจั่งได้เนาะ มีหนาวๆ จักหน่อย เด้อนะครับ แผนกผักกาดอยู่โน้นนะครับนี่ นะครับ ผักกับคนนี่ไม่รู้ใครอายุอ่อนกว่ากันนะครับ แผนกผักชีนะครับ แม่ชีกับผักชีนะครับ บ่แม่นน้ำท่วมหรือบ่นครพนมหือ
มันก็บางบ่อน
บางบ่อนนะครับ บ้านท่าบ่อนี่น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมใหญ่นะครับนี่
เป็นบางปี
ยโสธรบ่น้ำท่วมบ่ยโสธร
บ่ได้เจ้าค่ะ บ้านน้อย
น้อย
โดย
นะครับ น้ำ
บ้านเฮามันโคกเด้อเจ้าค่ะ
โอ้ บ้านโคกนะครับ บ้านไม่น้ำท่วมนะครับ
น้อยเจ้าค่ะ
บ้านอยู่ที่สูงนะครับ น้ำไม่ท่วมยโสธรนะครับ
ท่วมในบ้านก็น้อย บ่ท่วม
แม่ชีเตรียมนี่น้ำท่วมบ่บ้าน อำนาจบ่ท่วมเนาะ บ้านปักแฮดนี่น้ำท่วมบ่ บ้านปักแฮดเนาะ
ท่วมห้วย
ท่วมห้วยติ ปักแฮดกับบ้านอิหยังก็ต่อกันไปหั่นเหรอ
นาค่ำค่ะ
นาค่ำเนาะ ปักแฮด นาค่ำ บ้านหยังอีกบ้านนี่เนาะ
นาทม
นาทม แต่ว่าน้ำบ่ท่วมจักเทื่อแม่นบ่เดี๋ยวนั้น ยโสธรนะครับนี่ ทางยโสธรนะครับนี่ เด้อนะครับ กำลังคัดผักกาดนะครับ ผักแต่ละอย่างนี่ โอ้ยนะครับ คัดส่วนที่เสียออกนะครับ สงสัยวันนี้ใช้คำผิดนะครับ นี่ผิดตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ผักอ่อนนะครับ อันซุมมันเศษมันเหนียวไปเฮ็ดหยังบาดนี้
คุณปลาเจ้าค่ะ
ปลากินนะครับ ส่วนสุดท้ายก็ไปถึงปลานะครับ ปลาที่สระน้ำนู่นนะครับ
ก็ยังว่า
เอ้า มันมีปลา มีแต่ปลาดุกบ่แม่นบ่
ปลานิลก็มีเด้อ
ปลานิลก็มี โอ้ ปลานิลมันกินดีเด้ กินผักนี่
ปลานิลปลาดุกกินเบิดเจ้าค่ะ
ปลาดุกก็กิน
กินนะคะ ถ้าไปอันเอาอาหารให้อยู่นครปฐมน่ะ
โอ้ เห็นอยู่วัดใหม่สันติสุขแล้วเพิ่น โอ้ มันกินนั่นผักนี่กินดีอีหลีเด้
มันกินดี
ครับ ไม่รู้ผักอะไรต่อผักอะไรนะครับ
มันกินดีก็กินเขา
ส่วนสุดท้ายจริงๆ ก็ไปถึงแก่ปลานะครับ ในสระนู่นนะครับ ส่วนดีก็ถวายพระแม่ขาวแม่ชีนะครับนี่ โอ้ย อันตัวนี้เพิ่นถวายมาบ่หือนี่หือ โอ้ ตัวนี้ก็สิคักบ่ค่อยกันนะเนาะ เด้อนะครับ แต่ว่ามาถึงวัดบ้านเก่าบ่อแล้วเป็นคุณเป็นค่าทั้งนั้นนะครับนี่ แต่ละอย่างนะครับ ซื้อหนึ่งถวายสอง
โดย
นะครับ ร้านยิ่งเจริญทรัพย์นะครับ โยมเสก โยมนิดหน่อย แล้วก็ร้านของโยมแม่แพงนะครับ ทางตลาดเจริญศรีนะครับ โยมเขานี่มาดูที่วัดบ้านเก่าบ่อเลยนะครับ เพราะว่าพระอาจารย์พระครูไปซื้อนะครับ ไปกับไวยาวัจกรของวัดนะครับ ซื้อไปอะไรมากมายนะครับ มีพระอะไรเยอะขนาดนี้นะครับ เอารถหกล้อไปนะครับ มาดูแล้วก็เข้าใจนะครับ เฉพาะพระนี้ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน 92 รูปนะครับ สามเณรห้ารูป แม่ขาวแม่ชีเกือบ 40 ชีวิตด้วยกันนะครับนี่ เด้อ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ